เดิมแรกศูนย์จัดการชุมชน เมื่อปี สี่หนึ่ง ได้มีการจัดตั้งเป็นธนาคารหมู่บ้าน โดยรวมตัวชาวบ้าน ให้มาฝากเงินทุกๆเดือนของวันที่ เก้า มีสมาชิกแรกเข้าประมาณ สามสิบ กว่ารายนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกอยู่ เจ็ดร้อย กว่าราย ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางกรมการพัฒนาชุมชนได้มาจัดตั้งให้เป็นสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนบ้านวังรัก กรมการพัฒนาชุมชนได้มา ให้เปลี่ยนจากสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนเป็นศูนย์จัดการกองทุนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกที่ฝากเงินอยู่ เจ็ดร้อย กว่ารายนะครับ และมีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้าน โดย ในหมู่บ้านนี้ก็มีกลุ่มองค์กร ต่างๆ ร่วม สามสิบ กลุ่มที่ได้นำเงินเข้ามาฝาก ในศูนย์จัดการทุนชุมชนของเรานะครับ
ศูนย์จัดการชุมชนบ้านวังรักของเรามีกิจกรรมคือทุกวันที่เก้าของเดือน เราจะมีสมาชิกมาฝากเงินแล้วก็ส่งเงินกู้ชำระดอกเบี้ยใครที่จะมีประสงค์อยากยื่นกู้ก็แจ้งไว้เราก็จะพิจารณาให้นะคะอันนี้คือกิจกรรมประจำทุกเดือนของวันที่เก้าเราเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งแล้วหลังจากนั้นแล้วเราสรุปบัญชีเงินที่เหลือของสถาบันเราก็จะไปฝากแบงค์ที่ธกสหรือออมสินก่อนที่จะไปฝากเราก็สรุปประชุมกันว่าเงินในแต่แต่ละเดือนเนี่ยเราให้กู้ไปกี่รายให้ถอนไปกี่รายรับดอกเบี้ยเท่าไหร่รับต้นเท่าไหร่ก็มีการประชาสัมพันธ์ ทางหอกระจายข่าวให้สมาชิกได้ทราบว่าในแต่ละเดือนเราจะมียอดเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่เงินคงเหลือเท่าไหร่ถ้าไม่พอก็ต้องไปเบิกแบงค์มาเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะการจัดการเงินทุนชุมชนนี้ของเราได้เป็นระบบมีคณะกรรมการดูแลครบสิบสองท่านนะคะเรามีการจัดการแบบโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้นะคะอันนี้ก็คือตามประจำเดือนทุกเดือนบางรายที่เขามาใช้บริการที่เป็นสมาชิกอะปัจจุบันนี้ให้ฝากรายละไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ กองทุนชุมชนของเราจัดการเรื่องหนี้รวมหนึ่งสัญญาหนึ่งครัวเรือนเราได้บริหารจัดการแล้วนะคะก็มีมีการลดหนี้หลายรายอยู่ที่ลดหนี้หมดนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกที่กู้เงินเราก็จะให้ไม่เกินรายละ สองแสน บาทประมาณนี้ ศูนย์จัดการเราอ่ะมีกำไรเราตัดไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้ากองทุนสวัสดิการ กองทุนสวัสดิการของสถาบันการเงินของเราเนี่ยเราได้ทุกปี ปีละบางทีก็เป็นแสนนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ได้จากศูนย์สาธิตบ้านวังรักด้วย เราได้บริหารจัดการทุนที่มีอยู่ในหมู่บ้านของเราที่มีกำไรเราจะตัดกลุ่มละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะปันผล ปัจจุบันนี้เราให้ในเรื่องสวัสดิการสมาชิก ตั้งแต่เกิดให้รายละ หนึ่งพัน บาทเปิดบัญชีที่สถาบัน สมาชิกที่เจ็บป่วยนะคะเราจะให้คืนละ สองร้อย บาท แต่รายละไม่เกิน สิบ คืนต่อคนต่อปีนะคะ แล้วก็คนผู้สูงอายุ อายุ เจ็ดสิบ ปี เต็มบริบูรณ์ เราจะให้เป็นเบี้ยนะคะ เดือนละร้อยบาท แต่เราจะจ่ายปีละหนึ่งครั้ง ให้เดือนละร้อยบาททุกคน คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สมาชิกที่เสียชีวิต เราจะจ่ายช่วยเหลืองานศพ เจ็ดพัน บาท พร้อมกับรีด คนที่เป็นใบ้อะไรประมาณนี้ เราก็จะจ่ายเท่ากับผู้สูงอายุปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้เป็นการจัดการของกองทุนสวัสดิการเรา กองทุนสวัสดิการของเราเนี่ยภูมิใจมากที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ แล้วเราก็บริหารจัดการกองทุนสวัสดิการนี้นอกเหนือจากที่ให้ตรงนี้แล้ว เราก็มาสร้างส้วมสาธารณะนะคะ แล้วก็เอาไปสร้างลานตากข้าวประมาณนี้นะคะ ผลประโยชน์ที่สมาชิกได้รับคือน่าภูมิใจมาก สมาชิกไม่ต้องฟักเงินในกระเป๋ามาให้เลย แม้แต่บาทเดียว แต่ได้รับสวัสดิการครบกระบวนการทุกเรื่องของเราภูมิใจตรงนี้ที่เราสามารถอยู่ได้ สมาชิกของเรารักษาระเบียบดีนะคะ ก็คือกู้ตังไปแล้วมาส่งดอกส่งต้นตามเกณฑ์ แต่บางรายก็อาจจะมีบ้างที่ว่ารายเดือนไม่ส่งพอถึงปีก็เอามาส่ง แต่บางรายก็มีนะคะ ที่แบบว่าถึงปีไม่ส่งกรรมการก็ไปตามนะคะ ไปตาม ไปตามไปบอกกันพูดคุยกันดีๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมาชิกรายใดไม่ส่งดอกเบี้ย ก็โหวตที่ประชุมว่าชื่อขึ้นกระดานรายที่ไม่ได้ส่งดอกเบี้ยของสถาบัน อันนี้ค่ะ เป็นการจัดการค่ะ ชุมชนบ้านวังรักเนี่ยมีจุดเด่นคือคณะกรรมการรักษาระเบียบ แล้วก็สามัคคีมาทำงานตามหน้าที่ทุกวัน ถ้าเกิดใครไม่ว่างมาก็เปลี่ยนตัวแทนมาประมาณนี้นะคะ ถ้าใครทำผิดกฎกติกาก็มีประกันทางสังคมของหมู่บ้านเรา ถ้าผิดกฎกติกากองทุนสวัสดิการจะไม่จ่าย จะไม่จ่ายสวัสดิการให้ อันนี้เป็นระเบียบที่ชัดเจนที่เราทำกันมานะคะ เราจะมีเน้นให้สมาชิกมามีวินัยการออม ลูกเล็กเด็กแดงจะมาเป็นสมาชิกทั้งครอบครัวเลยค่ะ เกิดมาก็เริ่มเป็นสมาชิกกันแล้ว พ่อแม่ก็จะมาฝากตังค์ให้ทุกเดือนประมาณนี้ ฝากเพื่อออมนะ ไม่ได้กู้ แต่พ่อแม่สามารถกู้ได้ก็ก็กู้ไปอันนี้นะคะ คณะกรรมการของศูนย์จัดการชุมชนของเรานะคะ จะมีการสลับเปลี่ยนคณะกรรมการทุกสองปี และมีการคัดเลือกเวลาประชุมใหญ่ปันผลสามัญประจำปีอะค่ะ ลูกจันทร์ดอนเจดีย์ได้รับสนับสนุนจากกรมพัฒนาชุมชน ช่วยเหลือครอบครัวที่มีรายได้เสริมอาชีพเสริมรายได้เนาะได้มาจากพัฒนาชุมชนโดยให้มาเป็นเมล็ดผักเป็นวัสดุอุปกรณ์ สิบห้า ครัวเรือนที่ได้รับสนับสนุนปีแรกนะคะ เป็นเงินจำนวนเงินทั้งหมด ห้าหมื่น บาท แล้วก็มาให้ปีแรก สิบห้า ราย ก็มาปลูกผักกันทำแปลงผักนะคะ เสริมเสริมอาชีพเสริมรายได้ เป็นผลให้ให้สมาชิกมีรายได้เสริม แล้วหลังจากที่ได้รับครอบครัวละ ห้าพัน บาทเนี่ยก็คือคืนโดยไม่ต้องมีดอกเบี้ย เรากระจายไปให้ทุกหลังคาเรือนทั้งหมู่บ้านเลย ครบ ปัจจุบันนี้ก็เอาเงินฝากไว้ที่สถาบันบ้านวังรัก ก็เงินก็ไม่สูญแล้วเงินก็โตเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี